สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม ก็วันนี้พบกันอีกเช่นเคยครับกับงานซ่อมครับผม ตัวนี้เป็นสวิตชิ่งนะครับ ตัวแปลงไฟบ้านเป็นไฟรถยนต์ครับผม หรือว่าแปลงไฟ เอ ซี เป็นไฟ ดี ซี นะครับ เพื่อใช้งานกับเครื่องเสียงรถยนต์ครับผม ตัวนี้ลูกค้าส่งมาซ่อมนะครับ อาการไฟไม่ออกครับผม ตัวนี้เป็นโมเดล สิบสอง โวลต์นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด แอมป์นะครับ ก็เอามาให้ชมนะครับ เผื่อเป็นแนวทางนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจเกี่ยวกับงานซ่อมนะครับ อยากจะไปซ่อมเองนะครับ ก็ลองมาศึกษากันดูครับผม ผมก็ไม่ได้เก่งนะครับ แต่ว่าก็มั่วๆไปครับผม เดี๋ยวมาลองเสียบไฟดูครับ นี่นะครับ เสียบไฟเข้าแล้วนะครับ รีเลย์ทำงานปกตินะครับ แต่ว่าไม่มีไฟออกครับผม พัดลมไม่ทำงานครับ ไม่มีสถานะไฟออกนะครับ ไม่ทราบว่าเป็นที่อะไรนะครับ ก็เดี๋ยวมาลองถอดซ่อมตรวจเช็คกันดูครับผมว่าเป็นที่อะไรครับ ครับผมท่านผู้ชมถอดวงจรออกมาก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรนะครับ มันเยอะแยะไปหมดครับผม มันแน่นอึดอัดไปหมดครับผม วงจรข้างในก็ประมาณนี้ครับผม ไม่รู้ว่าตัวไหนเสียครับ เดี๋ยวเรามาลองตรวจสอบดูครับผมว่ามีจุดไหนเสียหายครับผม ครับท่านผู้ชมตรวจสอบไปคร่าวๆนะครับ ในวงจรนะครับ ก็ไม่มีจุดไหนมีรอยไหม้หรือว่าเสียหายนะครับ เช็คไปเช็คมานะครับ ก็มาสะดุดตานะครับ ตรงจุดนี้ครับผม ในชุดเอาท์พุตครับผม จุดนี้เลยนะครับ จะมีมอสเฟตนะครับ ที่มีรอยระเบิดนะครับ รอยแตกนะครับผม ที่มองเห็นด้วยตาเปล่าชัดเจนนะครับ ก็มีอยู่หนึ่งตัวครับผม ก็ดูด้านในนะครับ ก็จะมีอีกสองตัวนะครับ อยู่ด้านในครับผม ด้านในก็ทำระเบิดนะครับ กระจุยกระจายครับผม ไม่ทราบว่ามองเห็นหรือเปล่านะครับ ตัวนี้น่าจะเสียทั้งหมดทั้งชุดนะครับผม เดี๋ยวเราทำการถอดออกนะครับ แล้วก็เปลี่ยนตัวใหม่เข้าไปครับผม ครับผมได้ทำการถอดเรียบร้อยครับผมนะครับ ท่านผู้ชมดูครับผม สภาพครับ ทั้งไหม้ทั้งแตกทั้งระเบิดกระจุยกระจายเละเทะหมดครับผม ตัวนี้เป็นมอสเฟตนะครับ ในส่วนของชุดภาคขยายครับผม เอาพุตนะครับ ตัวนี้สำคัญครับผม เกี่ยวกับวงจรสวิตชิ่งครับ เดี๋ยวเราไปหาอะไรครับผม ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราลองไปหาเทียบดูนะครับ ถ้ามีก็โชคดีนะครับ ถ้าไม่มีก็ต้องรอครับผม ไปครับ ครับ ตอนนี้ก็ เปลี่ยนอะไหล่ตัวใหม่เข้าไปเรียบร้อยนะครับผม สำหรับวงจรนี้ก็เสียหายหลายจุดนะครับ เสียหายเยอะมากครับ ปิ้นก็ขาดครับผม มีรอยไหม้เยอะครับผม ก็ทำการซ่อมแซมไปตามสภาพครับผม เดี๋ยวมาลองทดสอบดูครับ ทำการเสียบไฟนะครับ ออนไฟเข้าเรียบร้อยครับผม มาดูไฟเอาท์พุตครับผม นี่นะครับ แรงดันออกที่ สิบสามจุดห้า โวลต์ครับผม มาดูที่ปลายทางครับผม อันนี้คือปลายสายครับผม สิบสามจุดหก โวลต์นะครับ พัดลมติดปกตินะครับ นี่ครับการต่อทดลองเพื่อให้ครบวงจรครับผม เดี๋ยวมาทำการปรับไฟดูนะครับ ปรับแรงดันครับผม จะปรับได้หรือเปล่านะครับ ครับแรงดันก็ปรับได้ปกตินะครับ นี่เราปรับลดลงนะครับ เราปรับลดลงครับผม เดี๋ยวเราลองปรับหมุนขึ้นดูนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เป็น วี อาร์ ละเอียดนะครับ ก็ต้อง ปรับหมุนเยอะหน่อยนะครับ สิบสามจุดสาม สิบสามจุดสี่ ครับ สิบสามจุดหก เราจะตั้งไว้ประมาณนี้นะครับ เพื่อให้ ใช้งานได้สมบูรณ์แบบครับผม เพื่อจะเอาไปชาร์จแบตหรือว่าเอาไป ใช้กับเครื่องเสียงนะครับ จะได้ไม่มีปัญหาครับผม ครับก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ พร้อมส่งงานให้กับลูกค้านะครับ เดี๋ยวมาลองทดสอบกันอีกรอบนึงครับผม นี่นะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ไฟออกปกติ พัดลมทำงานปกตินะครับ แรงดันไฟที่ สิบสามจุดหก โวลต์นะครับ คงที่ครับผม ก็สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ เกี่ยวกับงานซ่อมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดอกลำโพงนะครับ เครื่องเสียงรถยนต์ เครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ ไฟประดับตกแต่งงาน sound design นะครับ ก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้ครับ ยินดีให้บริการทุกท่านครับผม ขอบคุณครับ